สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิงแปลงหญ้าเพิ่นเด้อค่ะ แปลงหญ้านี่ยายผึ้งเคยมาถ่ายงัวเพิ่นแล้วเทื่อหนึ่งค่ะ คลิปประมาณคลิปโดนเติบแล้วล่ะค่ะที่ยายผึ้งลงคลิปว่า มือใหม่หัดเลี้ยงวัวนะคะ เพิ่นปลูกหญ้าเองค่ะนี่หญ้านี่ไปเอามาแต่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์เด้อค่ะ อยู่ยโสธรเพิ่นไปเอามาพร้อมยายเผิงเนี่ยล่ะค่ะแพงโกลาปลูกได้ปีหนึ่งแล้วค่ะนี่งามแห้งของยายเผิงนี่จักแม่นหญ้าหยังผสมกันแน่แต่ของเพิ่นนี่แพงโกล่าล้วนๆเลยค่ะ แล้วเพิ่นก็ตัด ตัดแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งเด้อค่ะ งามขนาดค่ะ วิธีรดน้ำเพิ่นก็เป็นสปริงเกอร์เด้อค่ะโอ้ยหลายค่ะ งามไปเอามาพร้อมกันนี่แหละค่ะ แต่เพิ่นเฮ็ดได้งามแฮงมีกินนี่สีม่วงนำค่ะแถวพุ่นเพิ่นปลูก2,000มั้งมีแพงโกล่ากับกินนี่ ทั้งพุ่นกินนี่เด้อค่ะ แต่ว่ายายเผิงนั่นพาเบิ่งแพงโกล่าเพราะว่าอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนแฮงของเจ้าของเฮ็ดบ่ได้แบบคักอีหลีค่ะ งามแฮงทั้งพุ่นมีควาย2โตวค่ะ เพิ่นเลี้ยงอยู่พุ่นแต่ว่าบ่แม่นของเจ้าของแปลงหญ้าเด้อค่ะ โอ้บ่แม่น2ค่ะ1 2 3 4 4โตวค่ะ มีควายน้อยนำควายไผก็บ่รู้ค่ะงามขนาดค่ะ แปลงหญ้าเดี๋ยวสิพาไปถามเจ้าของเพิ่นเด้อค่ะ ว่าเพิ่นขายบ่ว่าวิธีการปลูกเพิ่นมีวิธีจั่งใดแหน่คือได้งามคักแท้กินนี่สีม่วงค่ะตอนนี้กินนี่ก็งามแพงโกล่าก็งามโอ้อ่อนซ้อนนำเพิ่นเจ้าของงัวเพิ่นค่ะ ตัดหญ้าให้งัวแล้วไปทักทายเพิ่นเด้อค่ะ
แพงโกล่าไผอยากได้มาปลูกมาเอา
สวัสดีค่ะ หันมาทักทาย FC นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหลืองัวจักโตตอนนี้
หกตัว
6โต
ผม
ตอนแรกมีจักโตคือตอนมาถ่ายจะกินนะ
พูด สี่สี่
ตอนนี้มี6ล่ะ
หกนะครับ
ซื้อมาเพิ่ม
บอ
มันออกลูก
ออกครับ
แพงโกล่าหลายๆสินี่ค่ะมีคนอยากได้ให้บ่นี่ ขายหรือว่าจังไหน
กาทิ
ขายตัว
กิโลจักบาท
พูด
เดี๋ยวไปทักทายแม่บ้านเพิ่น
นอนตัวนี้มันหนาหนาได้นี่มันนอนได้นี่
ตัวนี้เจ้าของหญ้าเพิ่นนะค่ะนี่มังหันแม่นพ่อบ้านเพิ่นนี่แม่บ้านเพิ่น
นั่นมันหนานี่เห็น
ปาดคือบ่ตัดไปให้งัวกินล่ะนี่
โอ้ยอันมันบ่มีงัวกินนี่แหละมันหนาพูน
งัวมันน้อยโพด เฮ็ดจังได๋บัดสิแก่ถิ่มเลยนี่
มันก็แก่ถิ่มตัวเขาเสียอันมาเอาไปปลูกอยู่นี่
เขาไปปลูกโลจักบาทยามขาย
ไม่เว้ากับเขาโลละ10
โลละ10 บาท ขอซื้อๆได้บ่นี่
อย่ามาเว้าเลยขอซื่อๆนี่
ถ้ามีคนอยากได้นี่ขอซื้อๆนี่บ่หายบ่
ห่วยสิให้จังไดวะ
เอาบ่แม่นโลละ3 บาทบ่หรือ5 บาท
โอ้ยไปอันนี้อันใบมันก็ยังบ่มีขาย
ไผอยากได้มาเอาไปปลูกกับมาตัดเอาเด้อค่ะ โลละ5 บาท
เออโลละ5 บาท10 บาทพุ่นละ
โลละ5 บาท10 บาทกันแล้วแต่เว้าถือใจกันเพิ่นนะเว้าถือใจก็เอาฟรีโลดบ่ขาย
<laughs>
หลายแห้ง
มันหังกะหนาไดอัน มันหังบ่งามซื่อๆเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยคันใส่ปุ๋ยหนู
โอ้หนาแห้ง
มันหนาแล้วนี่มันนอนได้นี่
ปลูกได้ปีหนึ่งได้นี่เนาะ ตัดจักเทื่อแล้วตั้งแต่ปลูกมานี่
ห่วยสองเทื่อ
ตัดได้สองเทื่อแล้วเด้อค่ะตั้งแต่ปลูกมา ได้ใส่ปุ๋ยหยังบ่จุ่มนี่
โอ้ยใส่ปุ๋ยยูเรียอยู่เทื่อหนึง
ตั้งแต่ปลูกมานี่ ใส่ปุ๋ยยูเรียอีกเทื่อหนึ่งพุ่นนะ
ใส่ขี้ไก่ตั้งแต่ที่แรกน่ะ
ใส่ขี้ไก่แล้วจังได้ปลูก
นี่เห็นบ่ล่ะมันหนามันนอนเบิดนี่แบบหนาเลยได้บักต้อยก็ยังว่าย่านบ่พออยู่เพิ่นว่าไรหนึ่งเอา100 โล200 โล300 โลก็เอาเพิ่นว่า
เพิ่นสิมาตัดเอง
เพิ่นสิมาตัดตัวนี่มันหนาแล้ว
สิได้ขอแพงโกล่าเพิ่นเมื่ออยู่ค่ะ แบบว่าบ่จ่ายเงิน แต่เสียเจ้ากระสอบกระสอบก็พอ จะไปยายยายยายหน่อยๆก่อน
มันหนาคือหยัง
ใครอยากได้มาซื้อได้อค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านโนนสว่างตำบลโพนสวรรค์อำเภอนาจะรวยจังหวัดอุบล เบอร์โทรมีให้ FC บ่นี่เบอร์โทรหน่อยค่ะ ขอเบอร์โทรนำแน่
บ่มีเบอร์โทรดอก
งัวมาแล้วค่ะงัวมาแล้วเบิ่งงัวหน่อยเพิ่นค่ะ ถ้าแม่นไผสนใจหญ้าแพงโกล่าเพิ่นเด้อค่ะก็มาติดต่อกับเพิ่นได้งามงามค่ะ เพิ่นก็ตัดออกไปน้ำมันก็เกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยเนาะค่ะ แปลงหญ้าเพิ่นก็อยู่บ้านโนนสว่างค่ะ ทางไปบ้านแกงขอถ้ามาจากบ้านแกงขออยู่สายมือค่ะ อยู่ถ่ายหมู่บ้านของบ้านโนนสว่างนะคะแต่ถ้าไปจากบ้านโนนสว่างจะอยู่ขวามือนะคะออกจากหมู่บ้านมานิดเดียวเองค่ะ ก็จะพอแปลงหญ้าเพิ่นสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายผึ้งขอบคุณค่ะ